ปกติวันพ่อทุกคนพาพ่อไปกินข้าวที่ไหนกันคะ แต่บ้านเราทุกปีป๊าจะชอบบอกว่าไม่ต้องออกไปไหนหรอกแค่อยู่บ้านแล้วหาอะไรมาทำกินกันแค่นี้ก็มีความสุขมากแล้ว ซึ่งส่วนตัวเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาที่ออกไปกินข้าวช่วงวันหยุดเนี่ยแต่ละร้านคนแน่นมาก บางทีรอเป็นชั่วโมงยังไม่ได้กินเลย ซึ่งเราก็เข้าใจตรงนี้ว่าร้านอาหารคนเยอะ ซึ่งบางทีเราไปเราก็ตั้งใจว่าเอออยากจะกิน แต่พอแบบคิวมันนาน เราก็รู้สึกนอยว่าแบบเฮ้ยทำไมยังไม่ได้สักทีนึง เราเลยตัดปัญหาด้วยการเออทำกินอยู่บ้านซะเลย อยากกินเมนูไหนก็ซื้อมาทำ ซึ่งปกติเวลาวันสำคัญอย่างเงี้ย เราก็จะทำเป็นสุกี้บ้างแหละ ทำเป็นจิ้มจุ่มบ้างแหละ ซึ่งปกติครอบครัวเรามีกันห้าคน ถ้าสมมติว่าทำจิ้มจุ่มเนี่ยก็คือกินกันสนุกมาก แต่พอช่วงนี้พี่สาวสองคนไม่อยู่แยกย้ายกันไปเรียนเหลือเราอยู่กับป๊ากับแม่แค่สามคนก็เลยรู้สึกว่าเออไว้เดี๋ยวพี่กลับมาครบๆแล้วค่อยทำดีกว่า วันนี้ก็เลยตั้งใจจะทำเมนูที่ป๊าชอบ เป็นเมนูแกงเผ็ดปลากรายใส่มะเขือ แล้วก็เมนูผัดเต้ากัวใส่ต้นหอม จะบอกว่าจริงๆแล้วแต่ก่อนเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินแกงเผ็ดปลากรายใส่มะเขือมาก เหตุผลก็คือตอนเด็กๆเคยกินปลากรายแล้วอยู่ดีๆก้างมันทิ่มเหงือกก็เลยจำฝังใจเลย ทุกครั้งเวลาที่แม่ทำแกงเผ็ดปลากรายใส่มะเขือเราจะเลี่ยงการกินเมนูนี้ตลอด แต่พอสองปีที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเออเรากลับมากินเมนูนี้ได้อีกครั้ง รู้สึกว่าจากที่เคยกลัวก้างทิ่มเหงือกตอนนี้คือไม่กลัวอะไรแล้วกินอย่างเดียว ลืมบอกทริคอย่างหนึ่งไปปกติเวลาเราไปซื้อปลากรายที่ตลาดก็คือไปซื้อมาแบบที่เขาขูดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราต้องเอาเนื้อปลากรายที่ขูดมาเนี่ยไปนวดน้ำเกลือก่อนนะ นวดให้มันเหนียวมันถึงจะแบบเป็นลูกชิ้นปลากรายได้ แต่ระวังต้องอย่านวดนานจนมันแบบเหนียวจนเคี้ยวไม่เข้านะ <laughs> วันนี้เราขอตัวไปกินข้าวกับป๊าก่อนแล้ว แล้วก็สุขสันต์วันพ่อนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย